สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ลุงพลถูกแฉ ชอบด่าลับหลัง อุ๊บผิดหวังถ้าจริง จินตหราเลิกยุ่ง ไม่มาร่วมงาน เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิริยะพงษ์อาจหาร หรืออุ๊บวิริยะ ผู้จัดการดาราชื่อดัง เปิดใจว่า กรณีเพจเฟซบุ๊ก เรื่องราวว่า ลุงพลใช้คำไม่สุภาพ ด่าตนในทางที่เสียหาย ตนทราบเรื่องแล้ว รวมทั้งมีแฟนคลับมาบอก ยอมรับว่า ไม่ได้คิดอะไร คนเรามันนานาจิตตัง ต่างคนต่างพ่อแม่ ต่างความคิด คนโพสต์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ตนไม่ซีเรียส ถ้าใครอยากรู้ความจริงอะไร ให้ติดต่อมาที่ตนได้เลย พี่อุ๊บบอกอีกว่า ตนเคลียร์ใจกับลุงพลแล้ว เข้าใจกันแล้ว คงจะไม่บูรี หรือต่อว่าอะไรกันแน่ การให้อภัยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด และยังสามารถร่วมงานกันได้ เชื่อว่าคนที่มีความคิดอย่างลุงพล คนที่มีวุฒิภาวะ คงจะมีความคิดไม่พูดแบบนี้ คงไม่ใช้คำที่ไม่สุภาพ ลับหลังแบบนี้ เด็กผิดก็ขอโทษผู้ใหญ่ ถ้าตนผิดก็ขอโทษเด็กได้ เรื่องนี้ไม่ได้กระทบต่อการดำเนินชีวิตของตน อยากบอกว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกอย่าง ทุกวันนี้อยากอยู่แบบมีสันติสุข ต่างคนต่างทำงาน ทำหน้าที่ของตัวเอง เรื่องส่วนตัวจะไม่ยุ่ง เราเป็นมืออาชีพ เรื่องแฟนคลับมาต่อว่า ก็ไม่คิดอะไร คิดว่าเป็นเรื่องปกติ รัก โลภ โกรธ หลง เป็นเรื่องของปุถุชน นางจำลองแดนกาไส หรือยายรองเปิดเผยว่า เรื่องที่ห้ามไม่ให้เข้าบ้าน ตนก็ไม่เห็นลุงพลพูดอะไร ก็ยังคุยกันปกติ ตนเข้าออกบ้านลุงพล ก็ไม่ได้พูดอะไร ส่วนเรื่องที่เพจดังโพสต์แฉว่าลุงพลส่งข้อมูลให้เพจโพสต์เรื่องห้ามป้าถอนและยายจำลองเข้าบ้าน เพราะกลัวจะเข้าไปขโมยของ ตนไม่ได้คิดอะไร เพราะยังไม่ได้อ่านโพสต์ แต่หากเป็นเรื่องจริง ตนคงเสียความรู้สึกและเสียใจ แต่คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้เป็นเรื่องจริง ก็ยังคงต้องคุยกันเหมือนเดิม ขณะเดียวกันเรื่องที่หมอปลาเลิกยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ ตนคิดว่าเป็นสิทธิของหมอปลา ตนเรียนมาน้อย คงจะไปวิจารณ์เรื่องใหญ่แบบนี้ไม่ได้ แต่อยากฝากบอกหมอปลา คุณน้ำฟ้า และลุงพล ให้ต่อสู้กับอุปสรรค ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังผ่านเข้ามาในชีวิต นอกจากนี้ จินตหราพูนลาภ นักร้องลูกทุ่งหมอรำชื่อดัง ซึ่งมีกำหนดจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่บ้านกกอก ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ก็ต้องถอนตัวร่วมงานดังกล่าว เพราะปัจจุบันได้เลยกำหนดคิวงานและยกเลิกไปแล้ว ส่วนเรื่องเศรษฐีที่ไม่จ้างงานวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และช่วงที่ผ่านมาที่มีการขึ้นแสดงคอนเสิร์ต จินตหรา ก็ไม่ได้เชิญลุงไปร่วมงานด้วย นั้น เนื่องจากเป็นช่วงที่มีกระแสข่าวว่า อุ๊บวิริยะ ไม่พอใจลุงพล เทงานที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ ก่อนจะมาเคลียร์ใจแล้วคืนดีกันในภายหลัง และก็ได้มีชาวโซเชียล ได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ความฉลาดและไม่เฉลียวของลุง หากเป็นศัตรูไม่ได้ ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียวกัน เทคนิคการเก็บเจ้าป่าไว้ข้างกาย เขมือบเราไม่ได้ แถมยังช่วยกำจัดศัตรู แต่คนฉลาดแค่ไหน ก็ตกม้าตายได้ ถ้าวางแผนจัดการเรื่องราวซับซ้อน ซ่อนเงื่อนไว้ไม่ดี หรือเพราะมันอาจสับสนปนเปเกินไป มากกว่าที่จะคิดไว้ทัน หรืออีกแบบก็คือเอาอารมณ์นำหน้า แบบถูกใจฉันเป็นที่ตั้ง ลุงมีบุคลิกที่ฉลาด พูดจาชัดถ้อยชัดคำ เสียงดังฟังชัด โทนเสียงกว้าง ทุ้ม หนักแน่น สอดรับกับท่าทาง นั้นเพราะ หนึ่ง รู้สึกแบบนั้น สอง มั่นใจในตัวเองสูง สาม กล้าได้กล้าเสีย หรือภาษาบ้านๆเขาเรียกว่านักเลง บุคลิกก็เลยดูไม่ซับซ้อน แต่พอเพิ่มความฉลาดคิดเข้าไป คนแบบนี้จึงจับได้ไล่ทันยาก เพราะถ้าเขาเศร้าก็ดูน่าสงสาร องอาจก็ดูน่าเชื่อถือ และกลายเป็นแบบนั้นไป ที่ว่าตกม้าตายก็คือฉลาดไม่เฉลียว เพราะอารมณ์นำหน้าตอนที่โอกาสมันมาถึงมือ แต่ใช้ลูกเล่นกับคนมากเกินไป ลุกลับพลิกจังหวะ จึงตกม้าตาย เช่น ยามตกที่นั่งลำบาก จะมีคนสองประเภท คือมีคนสงสาร และซ้ำเติม ถ้าหนึ่งในคนที่สงสาร เป็นเจ้าป่าหรือคนที่มีอิทธิพล จากลำบากจะกลายเป็นขี่หลังเจ้าป่าได้เลย แล้วคนเราได้ขึ้นหลังเสือแล้วลงยาก มันจึงนำพาความลำบากกลับมาให้ ในท้ายที่สุดอย่างเลี้ยงไม่ได้ นั่นเพียงเพราะขี่หลังเสือแบบไม่พอใจ และมีเจตนาอื่นแอบแฝง การใช้ประโยชน์บนความน่าสงสาร ใช้ได้ไม่นาน สิ่งที่น่าจะประคองโอกาสไว้ ได้จีรังและยั่งยืนไว้ก็คือ นิสัยและความจริงใจ รวมไปถึง อ่อนน้อมและครองใจคน เหมือนที่เคยเขียนไว้เสมอๆ ทีนี้พอได้โอกาสจากเจ้าป่า ก็จะได้เข้าฝูง แต่ถ้าเผลอลืมตัว แม้จะแว้งทำร้ายแต่มาขอโทษ มันก็อาจโดนทำร้ายตอบได้ ในตอนจบ เพราะคนเราเรียนรู้จากบทเรียน จนเปลี่ยนความคิด ทัศนคติได้ รักได้ก็เกลียดได้ มันก็เรื่องเท่านี้เอง ที่สามารถเป็นไปได้ อย่าล้อเล่นกับไฟ ฉันใดใจคนก็ฉันนั้น แต่การให้อภัยกันก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่าเกินสามครั้งเป็นพอ พูดถึงคำว่าโอกาสแค่สองคำนั้นเอง แต่สร้างเรื่องราวได้มากมาย และเปลี่ยนชีวิตได้เลย สิ่งที่เสียไปแล้ว หวนกลับคืนมาไม่ได้ หนึ่งในนั้นก็คือ โอกาส อย่าลืมคนที่ให้โอกาส อย่าลืมคนที่ช่วยเราได้ ยามมีโอกาส อย่าลืมคนที่อยู่กับเราตอนที่ลำบาก รวมไปถึงอย่าลืมคนที่นำความลำบาก มาให้เราด้วยเช่นกัน อย่าสร้างความลำบากให้ใคร แค่เพราะเขาให้โอกาสจนลืมความเกรงใจ